<laughs> อะไรอ่ะ
ชี้มาก่อนนะโฟน
โอ๊ย
เอาเวลาไปตั้งใจทำเพลง ให้ดี
เออ
ลูกๆจริงหรือเปล่าคุณจะมาทรีตผมเป็นลูกนะ
<laughs> อุ้ยอุ้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะพบกับ Overload คนอย่างล้นนะคะวันนี้เราจะมา Reaction DICE แวะมา Vlog กันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็รอติดตาม DICE แวะมา Vlog แบบจากช่องของเรานะคะก็มาถึงพี่เจกันแล้วOne Day with JAYkansopon นะคะก็กันโสพลเจกันโสพลนะคะพาตะลอนพาทุกคนไปตะลอนใช้ชีวิตท้าทายความสามารถไปด้วยกันโอ้โหชื่อคลิป อ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ adventure นิดนึงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน vlog ของเจใน1วันบ้างอ่ะก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามครับก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยแล้วก็ฝาก reaction ของ DICE ทั้งหมดนี้ด้วยนะครับมา ก็ถ้าใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้ที่ช่องของ DICE นะครับ โอ้ อ๋อมางานอ๋อ
ผมจะได้เป็น MC ครั้งแรกเลย
น้อง เป็น MC ด้วย อ๋อ ลูกคุณแม่
สวัสดีครับทุกคนนี่ครับทุกคนเข้าสู่ vlog ของเจนะครับ คือ วันนี้นะครับ ได้ภารกิจในการ ถ่าย vlog one day เจนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับ1วันกับเจเนี่ย ผม <coughs> ทำอะไรบ้างคือ ตอนนี้ผมเพิ่งตื่นเลยอะแบบเพิ่งตื่นจริงๆแบบเรียวๆเลยทุกคนได้เห็นหน้าสดของผมนะครับกับผมที่มันยุ่งเหยิงก็ เดี๋ยวนี้มีกิจกรรม วันนี้มีไปถ่าย TMC ครับแล้วก็ไปเป็น MC ครั้งแรกเนาะแล้วก็ ไปดูมะลิเต้นช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยว ผมจะลงไป กินน้ำกินอะไรก่อนเพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยว น่าจะไปอาบน้ำเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมตื่นสายเพราะน่าจะเป็นคนตื่นสายนะครับแล้วก็ นัดพี่เขตไว้เดี๋ยวเรา เป็นตากล้องพี่เขตวันนี้พี่เขตเป็นตากล้องก็ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าทำอะไรบ้างนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ขอ ไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ไป กินน้ำกินท่าก่อนนะครับเพิ่งตื่นนะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็ นั่นแหละก็คือขออาบน้ำอะคุณจะให้ผมถ่ายด้วยนะครับก็เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะครับก็ นั่น ไปแล้วอาบน้ำละบ๊ายบาย
วันพุธ
มา
ทำไมอ่ะ
ทาครีมกันก่อนนะครับก็ เป็นหนุ่มอย่างเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ทั่วไป
โอ้
คือแบบว่า วันนี้ activity แบบว่าเยอะอยู่ เจตั้งใจไว้ว่าแบบว่า อยากจะทำอาหารให้ทุกคนดูด้วยเพราะว่า
อุ้ยน้อง
เป็นสิ่งที่เราอยากทำเนาะ อาจจะไม่ใช่แบบประจำวันขนาดนั้นแต่แบบว่า
อืม
วันนี้อยากมาทำให้ดูเพราะว่าตัวเจงก็อยากทำกับข้าวด้วยนะ ก็เดี๋ยวทำกินเองวันนี้หลังจากน่าจะ เลิกซ้อมอะไรอย่างเงี้ย เลือกกระเป๋าวันนี้เอาเป็นใบนี้ไปใบเล็กนะครับ ไปแล้วนะแม่ลาทุกคนบ๊ายบายแม่
อืม
รองเท้าในวันนี้นะจ๊ะมันก็จะ โทรมๆแบบนี้นิดนึงนะทุกคนวันนี้ผมก็ชอบแบบแต่งตัววินเทจอะนะ
เออกำลังจะพูดเลยว่าสมๆอืม
จะสกปรกไปอันนี้ไม่ใช่นะ มาขนของขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยว ขึ้นรถก่อน ร้อนอะตรงนี้มันร้อนมาก คือประเทศไทยเป็นประเทศร้อนอะ
เออจริง
เปิดใช้เรดาร์และการสั่นสะเทือนขณะอยู่ในโหมดจอดรถ เปิดใช้งานโหมด
โห speed 500มากผ่าน5 นาทีผ่านไป ค่ะ
โอเคทุกคนกลับมาแล้ว เมื่อกี้ไปเอากาแฟมา ได้ละ
อ่าโอ้โห
แล้วก็เพลงพูดไม่ฟังปล่อยแล้วนะครับดูอยู่ในห้อง
เออ
แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมตัวขับรถไปดูน้องแล้วนะครับเดี๋ยวขอขับรถก่อน ถ่ายไปขับรถไปไม่ดีนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เดี๋ยวผมเอารถไปจอดที่ค่ายก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงว่ากันนะขอขับรถก่อน
อืม
เวมาก่อนเลย
เฮ้ยเก่งเนาะอาเฟมา
มาเชียร์น้องสาวพี่เจนะครับ
ใช่
อ๋อไม่น่าหรอทำไมน้องสาวถึงบอกว่าพี่เฟรมตอนในคอน
เป็นงานโปรเจกต์ของครูอะไรเงี้ยครับที่เขาจะเอาน้องๆมาโชว์ ก็จะมีแฟนๆมาดูแล้วก็ผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยใช่
จำน้องตัวเองก็ไม่ได้
จำตัวเองก็ไม่ได้
ใช่เนาะ
อืม เลิศ เฮ้ยดีใจอ่ะแบบว่า เต้นเพลงของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ใช่ไหมเขาเต้นอยู่ปะ อืมเพลงของบาส เว้ย
ตื่นเต้นไหมวันนี้ ตื่นเต้นไหม
ได้ไปแล้วไง
แล้วทำได้ดีไหม ทำได้ดีไหม ตัวไปกี่เพลง
หลายเพลงอยู่ค่ะ
อืม
หลายเพลงเลยเหรอ เก่งมาก
เก่งมาก
มาทันโชว์ Yes Man กับโชว์ Drift ของวันนี้รถติดเกินอ่ะประเทศแบบ ประเทศอโศกอ่ะ
แต่เหมือนเรามาดูทุกปีเลยเนาะ
เหมือนปีนี้สองครั้งแล้วครั้งที่แล้วก็มา หนุกดีหนุกดีเก่งดี
เอ
แต่เดี๋ยวต้องเก่งขึ้นอีกเนอะ
เนอะ
อนาคตศิลปิน ผมไม่หาอะไรกินก่อน
ในฐานะศิลปินรุ่นพี่ก็มีคำแนะนำอะไรไหมอ่ะ
คำแนะนำคือ ทำไปเถอะครับ ถ้ามีความสุขก็
ทีนี้คุยกับน้องนี่ คุยเรื่องอะไรกันนะ
ถ้าเจอกันเอาอย่าง ไม่ค่อยได้เจอน้องแต่ว่าถ้าเจอกันก็นี่มันจะชอบคุยเรื่องแบบว่าของเล่น เพราะว่า อยากจะได้ของเล่นไงแต่ว่าขอแม่ไม่ได้ก็เลยต้องมาผ่านทางพี่
อืม
ก็จะคุยเรื่องส่วนมากเรื่องงานไม่ค่อยคุยกันกับลีมันจะเป็น feel ว่า ไม่ค่อยอยาก ปรึกษาเต้นกับพี่ชายเท่าไหร่นะมันจะมีความว่าขิงขิงขิง
อืม
แต่ว่าโตขึ้นแล้วป.5 แล้วปีนี้ก็นั่นแหละพูดรู้เรื่องแล้ว
แล้วเราจะไปไหนครับคุณเจตอนนี้
ต้องไปหาอะไร กินสักแป๊บแล้วก็ซื้อของไปฝากไดซะหน่อย มาซื้อของกินให้ไดกันซื้อกลับไปฝากกิน
อ่ะปกติได้กินอะไร
ส้มตำไม่ใช่
เอ้า เอ้ยส้มตำของใครหรือเปล่า
ก็เป็นตำไทย
ของหวานนะผมว่าได้ แต่ว่ากลาง
ของหวานที่ไม่ใช่น้ำแข็ง
อืม
ๆถูก ถ้าน้ำแข็งนี่เป็นผมเลย กินอะไรที่มันแบบว่าง่ายๆอะไรอ่ะ นี่ผมซื้อให้กินเลยนี่อ่ะ น่ากินเกิน อันนี้คือ signature ต่าง
อ๋อเป็น MC เตรียมตัวเป็น MC ละ
ซึ่งได้ที่พักบนพักนะ ร่วมกับ แฟนที่ตัวเอง ที่เลือกไปว่า มากนะครับเขาเวลา ก็ที่ทำกิจกรรมเช้าจริงก็วันนี้ได้มาเป็น
โห น่าจะตื่นเต้นน่าดูเลย
MC ครั้งแรกของ Thailand Music Countdown นะครับเอาจริงๆผมแบบ
อืม
คือมันตื่นเต้นคือ
เออเข้าใจ
มันจะโลกอ่ะมันตัวมันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะมันแบบแค่พูด
ค่ะ
ปกติก็ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยรอพี่ๆเขาถ่ายวันนี้ถ่ายคู่กับพี่มิเคล่าพี่ครุนนะครับ
เย้
คือผมตื่นเต้นจริงวันนี้ผมตื่นเต้นแต่เมื่อเช้าละแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ สคริปต์หนาด้วย
อ่า
ดู ยังไงดี
ป่ะ เราต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด ปะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
นี่แต่ว่าซันตาคลอส ใช่ ผมจะได้เป็น MC ครั้งแรกในชีวิต
มันไม่ใช่ล่าเป็นคนตลก แบบเห็นในคอนแล้วแบบตลกมาก
เย้ถึงแล้ว
กลับมาแล้ว
เออ
เฮ้ยน้องชีสเฮ้ยอาโป
โอ้ป่วยด้วย ได้ขอสัมผัสหน่อย
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ขอสัมผัสหน่อย
ป่วยนะนี่
ไม่ได้ป่วยขอสัมผัสหน่อย
<laughs> อะไรอ่ะ
อ่ะชี้มาก่อนนะโปรหน่อยชี้หน่อย
วันนี้ไป
โอ๊ย
เดี๋ยวนะไปไหน วันนี้ไป ช้อปปิ้งมรกต
อ่า
อืม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้ทุกคนออกมากินโดนัทที่ผมซื้อมาให้วันนี้มันมีสองซอสอ่ะ
อันนี้คือซีซ่าสลัดอันนี้ซอสไข่แดง
โต้กินโดนัทไหม
เฮ้ยอาโต้
ไม่ใช่โดนัททำไมมันสีเนี้ย
เออ มันดีไหมมันดีอันนี้อร่อยจิ้มอันนี้อร่อย
จิ้มกับอะไรอ่ะ
มีทั้งสองกล่องกินไปเลย
เหลือไว้ให้น้อยเหลือไว้ให้ยังอ่ะ
ขออันเดียวพออันนี้คืออะไร
อันนั้นคือนม
ซีซ่าสลัด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือซอสไข่แดง
ซอสไข่แดง
เนี่ยนี่คือไปเลย
มัสตาร์ดเอาอะไรอะไร มัสตาร์ด ทุกคนดูอร่อย
หรือนม
มันนุ่มมากมันนุ่มมาก
จริ
งเหรอจริงกินได้ไหมอ่ะ
ออโต้ใจไม่ไหว
ซื้อมาให้
มันนุ่มอ่ะ
เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
ดีครับดี
อร่อยไหมครับ
เขาบอกเลยนะว่า
อร่อย
heart made ไม่ handmade ทำด้วยใจ
heart made
ไม่ heart made คือ
แปลว่าคน
หัวใจของเพื่อน
เหมือนกับ Kiss Mate ไหม
เฮ้ย
Kiss
ทุกคน Kiss Mate เคยเป็นหนึ่งในชื่อที่ผมคิดว่าอยากตั้งเป็นชื่อวง
แล้วทุกคนก็เลยบีบคอ
โบงมากพี่หมี
จริงเหรอแล้วเราฟัง cover
ก็เดี๋ยวผมขอกลับบ้านแล้วทุกคนก็ enjoy eating
ยังไม่ไป
เจอกันที่บ้านครับทุกคน อันยองจ้าก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ทำตามสัญญาเนาะที่บอกว่าต้นคลิปว่าจะกลับบ้านมาทำกับข้าวนะครับ ก็
อืม
มาเดี๋ยว เรามาเตรียมกันก็เตรียมไปเจ๊ก็แอบเตรียมไปสักนิดนึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำข้าวหน้าเนื้อกันนะครับทุกคน
เฮ้ย
ต้องบอกว่าเป็นเมนูโปรดแล้วก็เดี๋ยวจะลองทำเองครั้งแรกนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย คือทำครั้งแรกไม่รู้จะกินได้ไหมนะครับ ก็เมื่อกี้แอบเตรียม แครอทกับ เขาเรียกว่าอะไรนะกระเทียมมานะครับนี่
อืม
แล้วก็มีเดี๋ยวผมบอกส่วนผสมที่ผมใช้ก็จะมี น้ำมันนะครับ มีเนื้อที่ผมหมักไว้แล้วนะครับ มีเนื้อนะครับ ใช้ส่วนไหนไม่รู้ แล้วก็มีพาสลีย์นะครับ เอาไว้ใส่บนเนื้อไม่รู้เขาใส่ไหมแล้วเดี๋ยวจะใส่โรสแมรี่เนี่ยตามเข้าไปตอนทอดเนื้อแล้วก็มี พริกไทยครับผมใช้พริกไทยขาวนะที่สำคัญนะต้องมีข้าวนะครับ ความจริงมันต้องมีเนยด้วยแต่ว่าผมลืมซื้อมาก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปใช้เป็นน้ำมันเนื้อเอา แล้วก็กระเทียมนะครับ อันนี้สำคัญนะครับกระเทียม เพราะว่าเดี๋ยวจะเอากระเทียมไป เขาเรียกอะไรไปทอดให้มันเหลืองทองอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็มีซอสนะครับ ซอสหวานเจทำมาไว้แล้ว ทุกคนเห็นไหมอ่ะ
เห็นอุ้ย
นี่ซอสหวาน เดี๋ยวเอากระเทียมลงไป ทอดนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยนะครับทุกคน ให้แบบว่ามีกลิ่นหอมนิดนึงผมเอาแครอทใส่รวมไปเลยจะได้มีกลิ่นกระเทียม ติดเข้าไปแครอทนะครับ เอาจริงๆทำกับข้าวผมว่า มันผมว่ามันสนุกดีนะทำกับข้าวแบบว่า ก็คอยทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองกินมันไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะอะมันแบบจอยๆอะค่อยๆทำอะไรเงี้ยใครที่มีแฟนก็ทำให้แฟนกินก็ได้นะครับเมนูนี้
เออ
คือแบบว่าเคี้ยวอะคือแอคอะแอคได้เลยอะแอคอะ ที่ใกล้สุกอะสุกหรือไม่วะ เอาจริงก็แบบว่าไม่ได้ทำกับข้าวบ่อยขนาดนั้นแต่ว่า ก็อยากทำให้ขอปิดไฟก่อน แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นการที่ผมกลับมาทำกับข้าวในรอบแบบว่า นานอยู่นะหมายถึงว่า ก็ไม่ได้ทำแบบกับข้าวนาน ขนาดนี้ในรอบแบบเกือบปีเลยอะเป็นปีได้เลยอะ เพราะว่าทุกวันก็ เอาเวลาไปตั้งใจทำเพลง ให้ดีไง
เอ อ
ซาวไพรส์จะได้ภูมิใจที่แบบว่า เป็นแฟนคลับของวง DICE นะครับ ก็พวกผมก็ ดีใจนะที่แบบว่าทุกคนยอมรับ กับวง DICE นะครับ แล้วก็ treat พวกเราเป็น ลูกๆจริงหรือเปล่าคุณจะมา
<laughs>
treat ผมเป็นลูกไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
แต่ทำไม นั่นแหละเฮ้ยทุกคนลืมบอกกระเทียมเสร็จแล้วผมก็นั่งเมาไปแล้วก็ตักคือแบบชิวๆอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันไหม้ไหมแต่ก็น่าจะไหม้แหละแต่ว่าผมกินได้ไม่เป็นไรนะครับจริงๆก็ต่อไปเนี่ยเราจะมา
ทำไม ไม่ใช่
เอาซอสใส่กับเนื้อครับ ระหว่างนี้เราก็จะเมาไปก็ อ๋อเพลงใหม่นะครับซิงเกิล5ของ DICE นะครับเพลงพูดไม่ฟังนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแต่ว่า
ฉันเลยก็พูดไม่ฟัง
พวกผมตั้งใจมากจริงๆเพลงนี้นะครับทุกคนแบบว่าเต็มที่มากๆ เป็นเพลงที่ผมเองก็ได้รับบทเป็นพระเอก MV ด้วยแล้วก็
เซ็นเตอร์ เออ
center เพลงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าไว้ใจแล้วก็ ผมเองก็เต็มที่มากๆแล้วก็พวกเราวง DICE ก็เต็มที่มากๆกับเพลงนี้นะครับก็เนี่ยทางการเลยเห็นไหมพอฝากเพลงแล้วทางการ
<chuckles>
เฮ้ยเราทำข้าวก่อนดีกว่า ถูกเราต้องทำข้าวก่อนสิ เราทำเนื้อเลย ผมก็แกะข้าวซื้อข้าวสำเร็จมาเลยทุกคนไม่ต้องมาหุงเองหรอก เราต้องใช้ข้าวที่มันเก่าหน่อยนะทุกคนพอทำข้าวผัดอ่ะมันจะได้แบบว่า เป็นเม็ดเนี่ยนี่ไปฟังมาอีกทีผมไม่รู้หรอกว่ามันจริงไหม
อืม จริงจริงเป็นเมจริง
ว้ายมันไหม้หรือเปล่า มันไหม้
เจ
ผมขอตักออกก่อน เดี๋ยวเทน้ำมันออกก่อน มาทุกคนผมก็ ไปเคลียร์ กระทะเรียบร้อยเดี๋ยวใส่น้ำมันไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเปิด พร้อมใช้งานครับทุกคนก็ข้าวผมมา2ถ้วยเนาะเหมือนที่บอก ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้เราแค่รอกินน้ำรอ คือแบบ ผมเป็นคนชอบกินน้ำแข็งมากนะ
อ่า
แล้วแบบเวลาแบบ ทำวีเนียร์มาแล้วอะ
อ๋อ
มันมีสิทธิ์ที่มันจะวีเนียร์แตกใช่ไหมก็เลยแบบว่า
อ๋อก็ว่าอยู่ ว่าทำไมเจฟันสวยจัง
เวลาแม่ก็ห้ามว่าแบบห้ามกินน้ำแข็งนะหลังจากทำวีเนียร์เพราะมันจะแตกเพราะวีเนียร์มันแพงแต่เราก็นึกได้ว่าซี่ไหนไม่ได้ทำ
อืม
รอดตัวไป
อื
ก็
ม
ไปกินตรงซี่ในเอาคือเซียนเลยผมเซียนแบบ
แปลกหรอ
โอ้ยตอนนี้น้ำมันเริ่ม คือแบบว่ากินฉ่ำ วันนี้ก็ เหนื่อยอยู่นะวันนี้ทุกคนแบบว่า กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ได้อยู่ เผื่อเขาจะเอาไปทำปกนะครับ
<laughs> ได้ทำหรือเปล่า
ได้ถ่ายไปก่อน เดี๋ยวผมรอน้ำมันเดือดแป๊บนึงนะครับทุกคน
เออ
ก็ผัดข้าว
ไม่ที่ขำเพราะมันคือเรื่องจริงเนี่ยระหว่างที่เราถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย แบบถ้าไม่ใช่คลิป react ก็จะเป็นแบบ เอ้ย คลิป vlog ใช่ไหมแล้วก็นึกได้ว่าเอ้ยต้องทำปกอ่ะงั้นเนี่ย <chuckles> ทำค้างเราค่อยไป cap เอาอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปตัดเอา
อันนี้มันก็จะบอกว่า กึ่งกึ่งญี่ปุ่นมั้ง เราผัดให้ข้าวมันแห้งแล้วก็เดี๋ยวใส่เกลือ เข้าไปอีกหน่อยนึง ให้มันกินแล้วมันแบบกรึบกรึบนิดนึง ซอสที่ใส่ไปมัน เคลือบข้าวนะครับทุกคน มีใส่นิดนึง กระเทียมมันแอบไหม้นิดนึงแต่ไม่เป็นไรผมใช้แค่แบบกลิ่นมันเฉย ก็เห็นไหมว่าผมทำอะไร มีแม่ผมแบบคอยให้กำลังใจด้วยตอนแบบตอนทำ
<chuckles>
ใกล้จะได้กินแล้วทุกคน โอเค ผมขอชิมก่อน คือมันจบอะทุกคน มา เอาใส่ ถ้วยเลย คือมันแบบพอดีแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบ ครับผมต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในการทำเนื้อเนาะ ยังไงเนี่ยไปรอดูตอนเสร็จไหมเดี๋ยวผมขอทอดก่อนขอทอดเนื้อก่อนแล้วค่อยว่ากัน วาร์ปกลับมาเสร็จแล้วครับทุกคนข้าวหน้าเนื้อของผมเป็นไงเป็นไงมันอาจจะดิบไปนิดนึงแต่ว่าผมชอบกินอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหเบบี้โอ้ยเบบี้แครอท อ่า
ข้าวผัดหน้าเนื้อจุกๆคือทำเองกินเองก็จะได้ประมาณนี้นะครับเย่ มาทุกคนคือผมไม่ไหวแล้วนี่ผมหิวมาก ได้เวลาที่ผมจะลองชิมฝีมือตัวเองนะครับมา ขอเปิดด้วยข้าวกับเนื้อก่อนเลย คือมือสั่นแต่มันเหนื่อยอะแต่ว่าได้อยู่
อืม <chuckles>
มีแครอทอะ อร่อยจมูกบานอะ
<chuckles>
ไม่อร่อยจริงทุกคน มันไม่ได้อร่อยแบบมันอร่อยเพราะเหนื่อยด้วยปะวะไม่หรอก ผมว่ามันอร่อยแบบพอดีอ่ะมันไม่ได้แบบว่า
อืม
เวอร์แบบ ร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่มันอร่อยอ่ะโดยแบบครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยก็ ดีอ่ะผมชอบอ่ะผมชอบเลยแบบว่ามันหวานกำลังพอดีข้าวมันแบบ perfect อ่ะ อุ้ยสองชิ้นติดกัน อืม อืม อื
อืม จบปริง
จบ อร่อยมาก ก็เป็นเมนูที่แบบว่า ใครที่แบบว่า อยากทำให้แฟนกินคนรักกินพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับง่ายๆนะก็ใช้เวลานิดนึงประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ
อืม
ผมว่ามันดีผมขอกินก่อนผมไม่ไหวละ ไปเจอกันวัยรุ่นเดี๋ยวไป recap กันว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง
อ่าครบแล้ว
โย่ทุกคนมาครับทุกคนวันนี้เรามา นั่ง recap กันดีกว่าก็เป็นช่วงท้ายสุดท้ายของ vlog ในวันนี้ ก็วันนี้ activity ค่อนข้างเยอะครับแบบว่ามีอะไรให้ทำเยอะมากๆตั้งแต่เช้าแล้วก็ตื่นก็เหมือนที่ทุกคนดูเนาะก็ตื่นไปดูมะลิเต้นนะครับก็ให้กำลังใจน้องหน่อยเพราะว่าเราก็อยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเจกว่าจะเสร็จงานแต่ละวันก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเนาะน้องก็ต้องหลับไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
ใช้เวลาที่เราแบบว่าพอจะว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเวลาที่แบบสำคัญๆไปหาลีนะครับก็ดีครับตอนนี้เจ้าตัวก็เต้นก็โอเคนะเขาเต้นดีขึ้นนะทุกคนก็ อย่าลองไป search ดูได้นะครับน้องผมมะลินะครับก็ เต้นดีขึ้นในทุกๆครั้งนะครับเหมือนเขาจะแบบแอบน้อยใจนิดนึงเพิ่งรู้มาว่าแบบว่า เนี่ยเป็นพี่น้องกันทำไมต้องดุด้วย
โอ้ย
ก็แค่เต้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเจเราก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นแค่แบบว่า
อืม
บางทีจะสอนให้เขาแบบว่าเราเองก็มีประสบการณ์ในแบบ ตรงนี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจากการแบบมีวงอะไรอย่างเงี้ยมี
อ่า
DICE ก็ แล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนี้มาสอนน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าอะไรที่เราเจออะไรที่เรารู้สึกว่าเออ มันประมาณนี้นะลิอะไรอย่างเงี้ยอยากสอนให้เขารู้ไว้ก่อนแต่เราไม่ได้ไปล็อกไป fix เขาว่าแบบ you จะต้องแบบ you จะต้องฟังพี่โต้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าให้เขามีความคิดของเขาปนกับสิ่งที่เราสอนเขาไป มันจะได้ว่าเออเขาจะได้แบบไปหยิบเลือกใช้เองอะไรเงี้ยเพราะเจเป็นคนไม่ชอบบังคับอะไรน้องครับชอบตามใจเขามากกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาของเล่นเขาอยากได้อะไรก็อะไรที่เราให้ได้ก็ให้เนาะนะครับทุกการเติบโตของเขาอยากให้มีคำแนะนำดีๆจากแม่จาก
อืม
เจเองแล้วก็จากคนรอบข้างเองก็อยากให้เขาเป็นเด็กที่น่ารักอะไรเงี้ยก็คอยสอนเขาเนาะไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้น
อืม
ก็ถ้าเรื่องเต้นก็จะเป็นไปสอนเขาเกี่ยวกับ inner อะไรอย่างงี้มากกว่าแบบเวลาลิเต้นแบบว่า ลิเต้นดีอะเต้นได้ใครก็เต้นได้เต้นดีแต่ลิต้องมี inner ของความแบบศิลปินออกมา inner ของเพลงเพลงนี้สื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลึกไปกว่านั้นเนาะแต่ก็ค่อยๆสอนเขาครับให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองไปก่อนครับ ก็เต้นดีขึ้นครับก็ชม วันนี้เขาสวยนะวันนี้เขาสวยขึ้นด้วยก็โตเป็นสาวแล้ว ก็น่าจะห่วงน้องนะไม่ผมไม่ห่วงหรอก
อืม
ผมเป็นพี่ชายแท้ๆของมัน
เออ
ก็นะครับ
ชอบมากเวลาเฟรมแย่งซีน
เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาไป TMC ต่อนะครับ ไปถ่ายเป็น MC ครั้งแรกนะครับ อันนี้คือแบบตื่นเต้นมากการที่ได้เป็น MC ครั้งแรกในชีวิตคือมันไม่เหมือนกับเราเต้นอะกับเต้นเราแบบอย่างน้อยมันตื่นเต้นแค่กลัวแบบเต้นผิดอะไรเงี้ยกลัวเต้นไม่ดีแต่แบบ
อ่าเอออันนี้ เก่งมากเก่งมากเจสุดยอด เออ นี่คือแบบ
MC ถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องถ้ามันพูดแบบเกินแบบไม่มีความเป็นแบบ
มันพูดเออ
ธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยมันจะดูแบบเป็นสคริปต์ไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่วันนั้นแบบว่า
อืม อืม
พี่มิคเคล่าก็มิกฟรุตนะครับพี่มิคเคล่ามิกฟรุตก็ มาช่วยมาอะไรมาติวให้พี่มิกก็บอกว่าสบายๆเพราะพี่มิกอยู่ TMC ก็พี่มิกน่าจะเจนกับตอนนั้นแล้วก็ให้พี่มิกสอนให้พี่มิก ติวให้ก็ดีขึ้นครับแล้วมีพี่เขตที่คอย ติวให้ใช่ก็เลย ง่ายขึ้นครับไปถึงหน้างานก็สนุกดีเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยครับ ก็พี่ๆทุกคนน่ารักมากพี่ๆทีมงานแบบไม่มีใครกดดันเลยเพราะว่ารู้ว่าเจก็เป็นครั้งแรกที่แบบมาทำ TMC ครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทาง TMC นะครับ Thailand Music Countdown มากๆนะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับไปติดตามด้วยนะครับ เสร็จนะครับก็กลับมาซ้อมต่อนะครับเป็นแบบนี้แหละเราก็ต้องซ้อมเพื่อที่จะ ให้แต่ละงานมันออกมาดีเนาะเพื่อชาว Price เพื่อแฟนๆทุกคนนะครับเราจะได้ด้อมเราจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อยากเห็น DICE ดังระเบิดเนาะ เพราะเราก็ตั้งใจมากๆครับ ก็ไม่มีอะไรครับซ้อมวันนี้ก็แล้วก็แจกขนมแจกอะไรแล้วก็ให้ทุกคนก็ happy นะครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับแล้วก็ กิจกรรมของเราวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนแบบว่า ก็เดี๋ยวผมต้องไปดูบอลแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวต้อง มี meeting นิดหน่อยก็ ค่อยว่ากันใน vlog หน้านะจ๊ะก็ชาว Price ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆครับไว้เดี๋ยวเจอกันผมขอตัวไปพักผ่อนละวันนี้ One Day with Jay ขอให้ทุกคน enjoy นะครับไว้เจอกัน
บาย เออ
Let's go บ๊ายบาย
จบไปแล้วนะครับสำหรับ DICE แวะมา Vlog ของเจ กันโสพลนั่นเอง ก็ได้เห็น activity แบบ ในหนึ่งวันก็เห็นว่าเจทำอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตาม DICE แวะมา Vlog ของคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Reaction เราด้วยนะแล้วบ๊ายบายเราเจอกันใหม่กับ Vlog หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยค่ะบ๊ายบาย